สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 18 เนาะเรามาดูผลของวันที่ 17 กันก่อนนะคะ วันที่ 17 นะคะนอยเฉพาะกิจออก 809 นะคะพี่น้องจ๋า0มา 9 มานะคะ09 เข้าตารางเนาะดูตัวเด่นแอด2กับ 0 จับไปถึง 09 นะคะถึงแค่ 07 นะคะ09 นี้ก็เข้าตารางไปเนาะส่วนล่างนะคะ92 9 มา 2 มานะคะแอดมี 29 เนาะพี่น้องจ๋าเข้าในตัวกลับแล้วก็มาตารางด้วยนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ672 6มา7มา2มานะคะแล้วก็เป็นตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ27ตัวกลับมา3ตัวด้วยนะคะส่วนล่าง26เนาะ ตัวเจาะแอดดึงออกมาแค่29 26เข้าตารางนะคะ26มาในตาราง ส่วนในน้อยปกตินะคะ3 2 7มาทั้ง72มาทั้ง27นะคะเด้งๆไปเลยเนาะพี่น้องจ๋าส่วนล่าง57นะคะ57เข้าตารางนะคะ57มาในตารางเนาะ57แอดไม่ได้จับออกมานะคะ ตารางมา3คู่แล้วเนาะตัวเจาะแอดก็มา3คู่แล้วนะคะ แล้วก็ใน VIP นะคะ134ล่าง00 34แอดหลุดไปเนาะแต่ว่าแนวทางเลขทูปในกลุ่มแตก3ตัว3ตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋า00มาเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูแนวทางในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ในกลุ่มแอดจับให้ไม่กี่ตัวนะคะพี่น้องจ๋ารวมทั้ง4หน่อยเนาะ ในกลุ่มนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะเข้าฟรีเนาะแอดเพิ่งเปิดไปวันที่10นะคะให้ฟรีถึง10ถึง31นี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะช่วงนี้เข้าฟรีนะคะสิ้นเดือน จะมีค่าใช้จ่ายนะคะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ให้ฟรีนะคะส่วนแนวทางเลขทูปเนาะ ส่วนแนวทางเลขทูปนะคะ เข้า3ตัวนะคะพี่น้องจ๋าในนอย VIP นะคะ สนใจก็ทักทายมาได้นะคะ ไปกันต่อของวันที่18นะคะ แนวทางในกลุ่มนะคะตั้งแต่แอดให้มาตั้งแต่วันที่10เนาะเข้าทุกวันนะคะ เข้าทุกวันแล้วก็วันละ ถ้าไม่เข้าเข้าคู่หนึ่งนะคะส่วนมากวิ่งรูดนี้มาทุกวันเลยสามารถไปดูได้ในที่ชุมชนเนาะแอดก็ลงเอาไว้นะคะว่าเข้า จริงหรือเปล่านะคะไปดูได้เนาะ มาดูกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นในวันที่18นี้นะคะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ เดี๋ยวแอดเขียน ID Line ให้ก่อน แอดมาตามนี้นะคะแล้วก็ แจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มพนิดาเนาะ แจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มพนิดาเนาะ หรือว่าจะดูตัวใหญ่นี้ไปเลย หรือจะไปสแกน QR code ตามที่แอดลงไว้ในชุมชนก็ได้นะคะ จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋าเจอกันในกลุ่มนะคะ ไปกันต่อของวันที่18เนาะ วันที่18นะคะมาดูกันตัวเด่นของแอดนะคะในตารางในวันนี้นะคะแอดก็จะมี7มี1 8 5 0 2นะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่เนาะวันนี้นะคะก็จะมี50 52 56 58นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะสามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะ10 12 17 19เนาะทีนี้เราไปดูในชุดกันนะคะ ชุดการแอดก็จะมี24 32 46แล้วก็28นะคะพี่น้องจ๋า มาดูกันนะคะว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะก็จะมี เดี๋ยวนะคะแอดไปเขียนไว้ไหนละ 50นะคะ58 12 17อย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะถ้ามีตัวไหนมี6ก็ถ้าชอบก็กลับหัวด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับในชุดกันเนาะ สำหรับในชุดการแอดเน้นไปที่24แล้วก็46นะคะ46หรือ49เนาะ ถ้าชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเนาะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ